นายปัดปัทมจิตกงสุลใหญ่ณแขวงสะหวันนะเขตเป็นประธานในพิธีโครงการตรวจวัดสายตาและตัดแว่นโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมสำนักงานปกครองเมืองหินบูนแขวงคำม่วนโดยมีท่านคำสิงห์อรวรรณเจ้าเมืองหินบูนเป็นประธานร่วมพร้อมด้วยท่านนางแก้วสายศรีปรารถนารองหัวหน้าแผนกการต่างประเทศแขวงคำม่วน ท่านนิสสันมลิต้นวิศวกรอาวุโสบริษัท เอส ซี รอลาวจำกัด นางสาวปานชีวาบุญจันทร์ผู้บริหารบริษัท เอ อี ซี Eyewear จำกัดและผู้แทนจากภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม การดำเนินโครงการในครั้งนี้เป็นความร่วมมือระหว่างสถานกงสุลใหญ่ณสะหวันนะเขตกับบริษัทเอกชนพันธมิตรได้แก่ เอส ซี รอลาวจำกัดบริษัท เอ อี ซี Eyewear จำกัดและร้านแว่นใต้ฟ้าเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างโอกาสในการเข้าถึงการบริการตรวจสุขภาพทางสายตาที่มีคุณภาพและได้รับแว่นตาโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเพื่อเสริมสร้างการมองเห็นและส่งเสริมคุณภาพความเป็นอยู่ในชีวิตประจำวันอีกทั้งยังสะท้อนถึงมิตรภาพและความสัมพันธ์อันดีระหว่างไทยกับสปป.ลาวในฐานะเพื่อนบ้านที่ใกล้ชิดโดยมีผู้มารับบริการตรวจระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมาจำนวนทั้งสิ้น เก้าร้อยหกสิบ คน โอกาสนี้ครับท่านเจ้าเมืองหินบูนได้ขอบคุณสถานกงสุลใหญ่และบริษัทเอกชนพันธมิตรที่นำโครงการที่ดีมีประโยชน์มาสู่ประชาชนชาวเมืองหินบูนเพื่อช่วยบรรเทาความทุกข์ยากของประชาชนที่มีปัญหาสุขภาพทางสายตาทั้งนี้ครับไทยและสปป.ลาวเป็นเพื่อนบ้านที่ดีใกล้ชิดกันอย่างใกล้เคียงสามารถสื่อสารกันโดยได้ง่ายที่ผ่านมาครับเมืองหินบูนมีความสัมพันธ์ที่แนบแน่นและแลกเปลี่ยนการเยี่ยมเยือนอย่างสม่ำเสมอกับอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนม อันหนึ่งครับบริษัทเอสซีลอลาวจำกัดเป็นบริษัทจดทะเบียนในสปป.ลาวของบริษัทเอสซีลอลูซอติก้าซึ่งเป็นผู้นำในการออกแบบผลิตและจำหน่ายเลนส์และกรอบแว่นตามีสำนักงานใหญ่อยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสและมีสาขากระจายอยู่ใน สี่สิบห้า ประเทศทั่วโลกโดยบริษัทเอสซีลอลาวจำกัดตั้งอยู่ในเขตเศรษฐกิจพิเศษสะหวันนะเขตผลิตเลนส์โพลีคาร์บอเนตส่งออกไปยังต่างประเทศรวมทั้งประเทศไทยโดยมีร้านค้าตัวแทนจำหน่ายเช่นร้านแว่นตา เอ อี ซี และร้านแว่นตาใต้ฟ้า ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสถานกงสุลใหญ่ณสะหวันนะเขต